สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะพามาดูนะครับกับ honda cl 300 นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่เขาแต่งมาแล้วนะครับเนี่ยแต่งแนว scrambler ด้วยนะครับดูสิเนี่ยล้อแนว scrambler นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับบังโคลนก็แนว scrambler นะครับรวมถึงนี่จ้าพี่อันชอบมากครับโม่งจะโม่งโม่งโม่งแบบสี่เหลี่ยมด้วยนะครับแบ่งไปเนี่ยไฟก็สี่เหลี่ยมด้วยคราวนี้มาดูด้านข้างครับนี่มีกันล้มจ้ามีกันล้มโอ้โหเฮ้ยแต่งดีอ่ะแต่งสวยอ่ะอันนี้คือแบบประมาณสายลุยได้เลยนะครับ นี่จ้าแล้วตรงนี้นะครับมีคำว่า scrambler ไว้อยู่ในนะจ๊ะความจริงไอ้ตรงนี้นะควรใส่หมายเลขนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ เฮ้ยแต่งสวยครับแต่งสวยแต่งสวย นี่ที่ เนี่ยไอ้นี่ก็สวยนะไอ้แนวนี้นะครับ เนี่ย เขาเขียนอะไร back button เหรอนี่จ้ะ นะครับเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ ข้างหลังนะครับก็มีการแต่งยื่นมานะจ๊ะนี่แต่งยื่นมาชอบมาก เฮ้ยเท่อะเท่อะ เนี่ยยังเสียดายตรงนี้อยู่เลยนะครับตรงนี้ควรจะใส่หมายเลข78หรือ89อะไรก็ไปก็ได้นะครับมันดูขาวโล่งไปหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าก็ล้อนี่เป็นแบบล้อแบบลุยเลยอ่ะ โอ้โหเจ๋งอ่ะท่อไอเสียก็เนี่ย2อันนะจ๊ะ นี่ ข้างๆนี่จ้า มีที่ใส่กระเป๋าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครจะเล่นตรงเนี้ยสามารถเล่นแบบใส่กระเป๋าได้นะเห็นไหมเป็นช่องใส่กระเป๋าสามารถใส่กระเป๋าได้กลายเป็นใส่กระเป๋าหนึ่งข้างนะครับความจริงอ่ะควรจะ ทำไว้2อันเนาะอันนี้ถ้าเกิดดูแนวกระเป๋าเนี่ยเราจะใส่ในกระเป๋าไว้ด้านหลังในอันนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยได้อีกอันนึงนะครับแต่ไอ้ด้านข้างไม่ได้นะครับเพราะมันติดท่อนะจ๊ะ เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ แต่เสียดายตรง scrambler ก็น่าจะเนี่ยครับใส่เบอร์ใส่อะไรไปหน่อยนะจ๊ะ นี่แล้วก็ นี่ดูจ้านี่ เฮ้ยตรงนี้อันนี้ก็สวยนะปานี่พักล้อก็สวย นี่เป็นโซ่นะจ๊ะ กันล้มเขาก็มีระดับนะเบียนชอบมากเลยกันล้มไอ้ตัวเนี้ยรุ่นนี้ดีอ่ะเฮ้ยหนาด้วยใช้ได้จริงนะจ๊ะนี่ใช้ได้จริง โอเคครับ นี่สวยมากครับกับ นะครับการแต่งแนว scrambler นะครับ เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะชอบอ่ะ แต่งสวยแต่งสวย เนี่ยเสียดายนะครับเนี่ยดูถ้าดูจากแนวนี้นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะใส่ ได้นะครับกับกระเป๋านะครับแต่แนวนี้มันใส่ไม่ได้เพราะมันเป็นแนวที่มันติดอ่ะกับไอ้นี่น่ะ ถ้อยเสียความจริงอ่ะถ้าเกิดเขาถ้อยเสียลงมาตรงนี้นะโหสวยเลยสวยเลยเฮ้ยนี่ลืมสังเกตตรงนี้นะจ๊ะ เขาก็ใส่คำว่า scrambler ไปด้วยโอเคนะครับ ซื้อมาประมาณว่าอย่างเงี้ยลุยได้เลยลุยได้เลย ส่วนข้างบนนะครับก็ไม่มีการปรับแต่งอะไรจ้ะ นะครับก็เหมือนกับรุ่นธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ โอเคครับสวยสวยสวยครับกับรุ่นนี้นะจ๊ะ โอเคครับเราจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยววันไหนเจอมอเตอร์ไซค์สวยๆเดี๋ยวพามาดูอีกนะจ๊ะ